สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม พ้อกันอีกแล้วครับตอนเย็นๆ กับพ่อใหญ่ตุ่ยลุยอีสานคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาใส่กับดักกะปู มาใส่เอากะปูพี่น้อง
กบคือสิหายาก
อันนี้ใส่ปู แล้วก็ใส่ปลาเน่า ปลาเน่า ปลาเน่า ปลาเข็ง แต่ว่าเฮ็ดให้เขามีกลิ่นแล้ว นี่วิธีใส่ปูง่ายๆ พี่น้องครับผม เฮาสิใส่น้ำแกกันแท้ เฮาสิวางไว้จังซี่ล่ะพี่น้อง ก็เอาแนวใส่กบล่ะ มาเป็นแนวใส่ปู ครับ ติดตามผลงานตอนเช้าเด้อพี่น้อง มา ไปเบิ่งตอนใส่กันเลย วางไว้ วางห่างกันไหน
เดี๋ยวแต่เฮาเนาะ ก็ห่าง
เอาไป
ไปเด้อ ไป ไป
นี่พี่น้อง วิธีใส่พี่น้อง ใส่ง่ายๆ ใส่ปูนี่ สำหรับใส่ปูนี่ใส่ง่าย แค่เฮาวางไว้ซื่อๆ น้ำแกกันแท้ เฮาก็สิปล่อยให้เขาโผล่ขึ้นหน่อยหนึ่ง พอได้หายใจเนาะ นี่ ปล่อยให้เขาโผล่ขึ้นหน่อยหนึ่ง เฮาสิบ่ไถ เฮาบ่ใส่จมหมด มา หนึ่งหลังต่อไป นี่คือเขาจักหน่อย
นี่ดิ
หมดอัด เดี๋ยววางไว้ มา นี่แหละ
ใช่เด็ด เขาบ่ลักเอาเอียบเฮา ไปใส่แบบนี้ไปเรื่อยๆ
เอาเบิ่งน้ำหม่องเหมาะสมพี่น้อง น้ำสิเหมาะสม ปื้อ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 หน่อยหนึ่ง คือต้นเขาหน่อยหนึ่ง
จำเนี่ยเหรอ คือเนี่ย
งกป้าเขาพี่น้องเอ้ย มา นี่แหละหาอยากหากิน ใส่ปู มาเรื่อยๆ มาเรื่อย
ๆ จำได้บ่ว่าหม่องไหน ใส่แบบนี้แหละพี่น้องไปเรื่อยๆ ถ้าเบิ่งตอนที่ว่ามายามมันเช้าเด้อ สิได้ปูหรือสิได้แนวใด
สิได้กบหรือสิได้ปู
ใส่ทางไหนทางหนึ่งใส่ไปเลยน่ะ เป็นแปลนน่ะ ใส่ไปทางนี้ทางนี้ก็ได้ตัวนี้
มา ไปตรงนี้นี่ ไปหมดไป มาครับ อันนี้คือหลังสุดท้ายพี่น้อง สุดท้าย บัดนี้เฮาก็จั่งมาเบิ่งตอนเช้า เฮาสิมายามพี่น้อง ว่าสิเข้าบ่ สิได้บ่ปู อันนี้ หน้าแถวนี้ปูหลายเด้พี่น้อง ปูหลายหลาย ปูนา